ตื่นมาหาแต่แนวแดกอีกแล้วครับ พี่น้องเอ๋ย ม่วนๆ ด้วยเสียงพิณลายผู้ไทยร่วมสมัยของวุฒิสตูดิโอ วันนี้มีปลาหมึกกล้วยสองตัวนะครับ เราก็จะมาทำปลาหมึกกล้วยลวกแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะครับ เป็นสูตรที่เราคิดขึ้นมาทำกินแบบง่ายๆ นะครับ ปรุงน้ำจิ้มให้รสชาติตามใจเรานะครับ ทำให้ถูกปาก หลังจากนึ่งปลาหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรุงแต่งน้ำจิ้ม ปรุงรสนะครับ ชอบเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวมากนะครับ ชอบเผ็ดมากก็เติมเผ็ดมาก เค็มมากก็เติมเค็มมากนะครับ ทำให้ได้กลมกล่อมตามเราต้องการนะครับ ต้มน้ำนะครับ ใส่รากผักชีเข้าไปครับ รากผักชีเรานึกอยากใส่เฉยๆ นะครับ ผมนึกอยากใส่ผมก็ใส่ จากนั้นเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปครับ ต้องทำให้สุกครับ รสชาติมันถึงจะอร่อย เพราะปลาหมึกกล้วยหนังจะหนานิดนึงนะครับ หลังจากทำเสร็จสรรพแล้วเราก็นำมาหั่นนะครับ กล้วย จากนั้นก็กะให้พอดีคำที่เราจะกินนะครับ เราก็ราดด้วยน้ำจิ้มลงไปครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ จวดๆ